มาสร้างสรรค์งานศิลปะดีๆ กับอโรมิอโรมี่น้องๆ รู้จักงานโครงสร้างจากเศษไม้ไปแล้ว มารู้จักโครงสร้างจากเศษวัสดุสังเคราะห์อย่างกระป๋องกันบ้างนะคะ โครงสร้างจากกระป๋องหมายถึง การสร้างสรรค์ผลงาน ด้วยการนำกระป๋องขนาดและรูปทรงต่างๆ มาจัดวาง ประกอบกันเป็นโครงสร้างตามจินตนาการ โดยใช้การผูกมัดด้วยเชือก หรือลวด อาจจะติดด้วยเทปกาวก็ได้นะ เราจะทำรถพ่วงกันค่ะน้องๆ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้แน่นอนก็คือ กระป๋องรูปทรงและลักษณะต่างๆ กระดาษสี ดินสอ เทปกาว เชือก ลวด และก็กาว ขั้นแรกก็คือ การออกแบบตามจินตนาการ ออกแบบรถพ่วงไว้หลายๆแบบ แล้วก็เลือกแบบที่ดีที่สุดมาใช้เป็นต้นแบบ น้องๆ เอากระป๋องที่มีขนาดและรูปทรงต่างๆกัน มาเรียงต่อกันเป็นตัวรถพ่วง จะติดด้วยเทปกาว ผูกด้วยเชือก หรือลวดก็ได้ ทำตามที่น้องๆ ออกแบบไว้ไงล่ะ ตัดกระดาษทำล้อ กระจกรถ และตกแต่งลวดลายให้สวยงาม อย่าลืม ตรวจสอบความสมบูรณ์ของผลงานนะคะ น้องๆ จะทุบกระป๋อง หรือเปลี่ยนรูปทรงกระป๋องตามจินตนาการก็ได้นะ น้องๆ สร้างสรรค์งานศิลปะกันอีกคราวหน้านะ สวัสดีค่ะ อโรมิ อโรมี่